ขอบคุณลูกค้านะคะที่ให้ความสนใจกับกาแฟของแบรนด์ปนันชิตาเยอะมากจริงๆ แล้วก็ตอนนี้มีกาแฟดำออกมาใหม่นะคะ ซึ่งสั่งจองกันได้เลย เปิดรับ พรีออเดอร์ อยู่ค่ะ ช่วงเมษายนนี้ปล่อยสินค้าแล้วก็กระจายสินค้าทั่วประเทศนะคะ สำหรับใครสายกาแฟดำนะคะ สั่งจองไว้ได้เลยนะคะ ตรงนี้เลยนะคะ กาแฟดำนะคะ มาตอนนี้นะคะ เรามีกาแฟทั้งหมดนะคะ สองตัวด้วยกัน ก็คือตัวที่มีนี่ค่ะ รูปน้องอิงฟ้าอยู่หน้ากล่องแบบนี้เลยค่ะ กับกาแฟของพี่เป้ยที่ดังมาก มากก็มากมากแบบกอไก่ล้านตัวเลยนะ คือต้องบอกว่า สองตัวเนี้ย ศูนย์ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นะ สี่ตัวเลย ไข่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ไขมัน ศูนย์เปอร์เซ็นต์ คอเลสเตอรอล แล้วก็น้ำตาล รวมถึง รวมถึง ไขมันทรานส์ด้วยนะคะ นี่เลยค่ะ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ดังนั้นเรากินกาแฟเข้าไปเท่าไหร่นะคะ เราก็ไม่รู้สึกผิดเลย เพราะในกาแฟเนี่ยจะมีความกลมกล่อมของกาแฟ แล้วก็ทำให้เราตื่นตัวด้วยใช่ไหมคะ แต่สองตัวนี้เนี่ยก็ช่วยในเรื่องนั้นเหมือนกัน ไม่ทำงานบกพร่องเลยค่ะ แต่ที่พิเศษเพิ่มมาขึ้นมาก็คือเราไม่ต้องรู้สึกผิดเลยว่าวันนี้ฉันกินกาแฟไปหลายแก้วแล้ว ฉันจะเอาออกเท่าไหร่ดี จะวิ่งกี่กิโลดี จะอะไรอย่างนี้ เพราะว่าอะไรรู้ไหม เพราะว่าเขาแบบ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ เลยทุกคน เป็นกาแฟที่ช่วยเรื่องของหุ่นได้อย่างตรงจุดมากเลยค่ะ สาวๆ ใครที่กำลังมองหากาแฟเพื่อสุขภาพอยู่ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สองตัวนี้ต่างกันยังไงนะคะ เรื่องรสชาติค่ะ ตัวนี้จะเข้มกว่านิดนึง ส่วนตัวนี้จะอร่อยแบบสุดๆเลย เพราะว่าเป็นตัวที่ขายดี แล้วก็พี่เป้ยเนี่ยขยันชงขยันถือมากๆเลยค่ะ หุ่นคุณแม่ลูกสองแล้ว แต่ว่ายังเสียมากเลย ดังนั้นตัวนี้ก็คือเป็นกระแสมากๆเลยนะคะ สำหรับกาแฟ เอช ชัวร์ Coffee ของพี่เป้ย มาส่วนผสมกันบ้าง ตัวนี้นะคะ ตัวนี้ของกาแฟน้องอิงฟ้าเนี่ย จะมีส่วนผสมเป็นครีมเทียมที่ทำจากถั่วเหลืองจ้า แล้วก็มีความคมเข้มกลมกล่อมในในแบบของเขามากเลยนะคะ แล้วก็ยังผสมผงอัลมอนด์เข้าไปด้วย ดังนั้นคือได้ความอร่อยสุดๆเลย มากันที่ตัวนี้ขายดีมากๆ ยังอยากจะฟังอยู่ไหมตัวเนี้ย เพราะว่าตัวนี้ไม่ต้องฟังละมั้ง ขายดีขนาดนี้ แล้วก็ลูกค้ากลับมาซื้อซ้ำด้วยผลลัพธ์ที่เขาได้ มันมีผลวิจัยรองรับด้วยนะคะว่าทาน สองถึงสาม เดือนเนี่ย ในส้ม ในผงส้มซาซึมะนะ เพราะเราเอาผงส้มซาซึมะเนี่ยใส่ลงไปในนี้ด้วยนะคะ อ๋อ ลืมไปใส่ในโกโก้ด้วยนะคะ ใครที่แพ้กาแฟนะคะ ก็เอาโกโก้ไปกินนะคะ นี่เลยค่ะ กินผงส้มซาซึมะที่อยู่ในนี้นะคะ เอช ชัวร์ Coffee กับ เอช ชัวร์ โกโก้เนี่ย ก็จะทำให้พุงหมาน้อยเนี่ยหายวับไปนะคะ ประมาณสัก สาม เดือนค่ะ ประมาณสัก สาม เดือนนะคะ เฮาชัวร์ๆเลยนะ ประมาณสักสามเดือนนะคะ กินแบบต่อเนื่องเลย แล้วก็ตัวนี้นะคะ ดูสารสกัดอัดแน่นมากเลยนะคะ เรายังมาพร้อมกับคอลลาเจนที่เล็กที่สุดนะคะ จะเป็นคอลลาเจนไตรเปปไทด์ใครที่ปวดข้อต่างๆนะคะ เอาตัวนี้เข้าไปช่วยเสริมได้เลยค่ะ รวมถึงสารสกัดครีมเทียมที่มาจากมะพร้าว กลมกล่อมแล้วแถมยังมันอีก ดังนั้นก็เป็นเหตุผลง่ายๆค่ะ ที่ทำไม เอช ชัว Coffee กับ เอช ชัว โกโก้ เนี่ยถึงขายดีมากแล้วลูกค้ากินแล้วเห็นผล แล้วกลับมาซื้อซ้ำ กันบ่อยมากที่สุดเลยนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยนะคะ เลือกได้ตามใจชอบเลยว่าจะชอบแบบไหนนะคะ แบบอิงฟ้าหรือแบบพี่เป้ยดีคะ มาเดี๋ยวรอบหน้าจะทำคลิปน้ำชงต่างๆนะคะ นี่จะมี นมเย็น นมชมพู แอปเปิลกรีนที แล้วก็มัทฉะนะคะ รวมถึงผักแล้วก็ผลไม้นะคะ คลิปหน้าเจอกันค่ะ